ต้องมีของจ้างนะ ถ้าไปข้างนอก เอาไหมเนี่ยของหนูเอาปะ เอาไหมครับ โอเค เอาเล่นให้ดูหน่อย เล่น กินอะไรพิษ พิษกินอะไร ข้าวปลาไม่ยอมกิน ดูสิ่งที่เขากิน เนอะเนอะ กินทั้งนิ้วด้วย สงสัยจะแซ่บมาก หกแอะ พอรู้ว่าแม่ถ่ายนี่ก็รีบหนีเลย เอ้า เข้าไปแอบอะไรตรงนั้นนะลูก ออกมา เร็วๆ เนอะ กินทั้งนิ้วด้วย สงสัยจะแซ่บมาก หกแอะ พอรู้ว่าแม่ถ่ายนี่ก็รีบหนีเลย โอเค ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า เอาไหมเนี่ย ของเล่นหนูเอาปะ เอาบายบายกล้องก่อน บายบายก่อน โอเค บายบายดีๆ บายบายดีๆ กินอะไรพิษ พิษกินอะไร ข้าวปลาไม่ยอมกิน ดูสิ่งที่เขากิน เนอะ ต้องมีของจ้างนะ ถ้าไปข้างนอก เอาไหมเนี่ยของหนูเอาปะ เอาไหมครับ โอเค เอาเล่นให้ดูหน่อย เล่น อ่ะ ซัน ซัน ซันให้ดูก่อน ซัน ซันให้ดูก่อน ซันให้ดูก่อน ความกินอย่างเดียว อ่ะ กินปลาไม่กิน อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ อ่ะ ซัน ซัน ซันให้ดูก่อน ซัน ซันให้ดูก่อน ซันให้ดูก่อน ความกินอย่างเดียว อ่ะ ต้องมีของจ้างนะ ถ้าไปข้างนอก เอาไหมเนี่ยของหนูเอาปะ เอาไหมครับ โอเค เอาเล่นให้ดูหน่อย เล่นไหม โอ้โห คงจะอร่อย ถึงขั้นนอนกินเลยอะ นี่กินข้าว กินบะหมี่แห้ง ชอบ ให้กินข้าว ต้องมีของจ้างนะ ถ้าไปข้างนอก เอาไหมเนี่ยของหนูเอาปะ เอาไหมครับ โอเค เอาเล่นให้ดูหน่อย เล่น กินทั้งนิ้วด้วย สงสัยจะแซ่บมาก หกแอะ พอรู้ว่าแม่ถ่ายนี่ก็รีบหนีเลย ต้องมีของจ้างนะ ถ้าไปข้างนอก เอาไหมเนี่ยของหนูเอาปะ เอาไหมครับ โอเค เอาเล่นให้ดูหน่อย เล่น กินทั้งนิ้วด้วย สงสัยจะแซ่บมาก หกแอะ พอรู้ว่าแม่ถ่ายนี่ก็รีบหนีเลย เอ้า เข้าไปแอบอะไรตรงนั้นนะลูก ออกมา เร็วๆ ไหม โอ้โห คงจะอร่อย ถึงขั้นนอนกินเลยอะ ต้องมีของจ้างนะ ถ้าไปข้างนอก เอาไหมเนี่ยของหนูเอาปะ เอาไหมครับ โอเค เอาเล่นให้ดูหน่อย ต้องมีของจ้างนะ ถ้าไปข้างนอก เอาไหมเนี่ยของหนูเอาปะ เอาไหมครับ โอเค เอาเล่นให้ดูหน่อย แล้วเทใส่ที่นอนซะงั้น เทออกหมดแล้ว เป็นยังไง อร่อยไหม ฮะ อร่อยไหม โอ้โห คงจะอร่อย ถึงขั้นนอนกินเลยอะ ดู เข้าไปแอบอะไรตรงนั้น ตื่นตั้งแต่เช้า พาไปเดินเล่นชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็กลับมา ดู เข้าไปแอบอะไรตรงนั้น ตื่นตั้งแต่เช้า พาไปเดินเล่นชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็กลับมา ต้องมีของจ้างนะ ถ้าไปข้างนอก เอาไหมเนี่ยของหนูเอาปะ เอาไหมครับ โอเค เอาเล่นให้ดูหน่อยได้ไหม โอ้โห คงจะอร่อย ถึงขั้นนอนกินเลยอะ นี่กินข้าว กินบะหมี่แห้ง ชอบ ให้กินข้าว เอ้า เขาไปแอบอะไรตรงนั้นนะลูก ออกมา เร็วๆ กินปลาไม่กิน อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ กินปลาไม่กิน อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ เล่นให้ดูหน่อย เอา เขาเล่นอย่างนั้นบ่ลูก นี่กินข้าว กินบะหมี่แห้ง ชอบ ให้กินข้าวกินปลาไม่กิน อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ ดู เข้าไปแอบอะไรตรงนั้น ตื่นตั้งแต่เช้า พาไปเดินเล่นชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็กลับมา เล่นให้ดูหน่อย เขาเล่นยังไง เล่นให้ดูหน่อย สั่นๆ ให้ดูหน่อย สั่นให้แม่ดูหน่อย เขาเล่นยังไงลูก เล่นยังไง เขาเล่นยังไง เอ้า เทใส่ที่นอนซะงั้น เทออกหมดแล้ว เป็นยังไง อร่อยไหม ฮะ อร่อย เอ้า เทใส่ที่นอนซะงั้น เทออกหมดแล้ว เป็นยังไง อร่อยไหม ฮะ อร่อย โอเค ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า กินทั้งนิ้วด้วย สงสัยจะแซ่บมาก หกแล้ว พอรู้ว่าแม่ถ่ายนี่ก็รีบหนีเลย กินทั้งนิ้วด้วย สงสัยจะแซ่บมาก หกแล้ว พอรู้ว่าแม่ถ่ายนี่ก็รีบหนีเลย กินทั้งนิ้วด้วย สงสัยจะแซ่บมาก หกแล้ว พอรู้ว่าแม่ถ่ายนี่ก็รีบหนีเลย อ่ะ ชัน ชัน ชันให้ดูก่อน ชัน ชันให้ดูก่อน ชันให้ดูก่อน ความกินอย่างเดียวอ่ะ นี่กินข้าว กินบะหมี่แห้ง ชอบ ให้กินข้าว กินอะไรพิษ พิษกินอะไร ข้าวปลาไม่ยอมกิน ดูสิ่งที่เขากิน เนอะ เอ้า เขาไปแอบอะไรตรงนั้นนะลูก ออกมา เร็วๆ อ่ะ ชัน ชัน ชันให้ดูก่อน ชัน ชันให้ดูก่อน ชันให้ดูก่อน ความกินอย่างเดียว เอ้า เขาไปแอบอะไรตรงนั้นนะลูก ออกมา เร็วๆ เอาเทใส่ที่นอนซะงั้น เทออกหมดแล้ว เป็นยังไง อร่อยไหม ฮะ อร่อย กินอะไรพิษ พิษกินอะไร ข้าวปลาไม่ยอมกิน ดูสิ่งที่เขากิน เนอะ เอาเทใส่ที่นอนซะงั้น เทออกหมดแล้ว เป็นยังไง อร่อยไหม ฮะ อร่อยไหม โอ้โห คงจะอร่อย ถึงขั้นนอนกินเลยอะ เล่นให้ดูหน่อย เขาเล่นยังไง เล่นให้ดูหน่อย ชัน ชันให้ดูหน่อย ชันให้แม่ดูหน่อย เขาเล่นยังไงลูก เล่นยังไง เขาเล่นยังไง เล่นให้ดูหน่อย เขาเล่นยังไง เล่นให้ดูหน่อย ชัน ชันให้ดูหน่อย ชันให้แม่ดูหน่อย เขาเล่นยังไงลูก เล่นยังไง เขาเล่นยังไง อ่ะ ชัน ชัน ชันให้ดูก่อน ชัน ชันให้ดูก่อน ชันให้ดูก่อน ความกินอย่างเดียวอ่ะ ต้องมีของจ้างนะ ถ้าไปข้างนอก เอาไหมเนี่ย ของหนูเอาปะ เอาไหมครับ โอเค เอาเล่นให้ดูหน่อย เล่น ก่อนจะกลับก็ต้องมีของจ้างนะ ถึงจะได้กลับ ได้อันนี้มา ถ้าไม่มีของจ้างเขาก็ไม่กลับนะ คนเนี้ย เห็นไหม โอ้โห คงจะอร่อย ถึงขั้นนอนกินเลยอะ เล่นให้ดูหน่อย เอาเขาเล่นอย่างนั้นบ่ลูก ไหม โอ้โห คงจะอร่อย ถึงขั้นนอนกินเลยอะ ก่อนจะกลับก็ต้องมีของจ้างนะ ถึงจะได้กลับ ได้อันนี้มา ถ้าไม่มีของจ้างเขาก็ไม่กลับนะคนเนี้ย ก่อนจะกลับก็ต้องมีของจ้างนะ ถึงจะได้กลับ ได้อันนี้มา ถ้าไม่มีของจ้างเขาก็ไม่กลับนะคนเนี้ย อ่ะ ซัน ซัน ซันให้ดูก่อน